รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปถ่ายที่ เปิดให้ร่วมบูชาที่วัดนะครับ วัตถุมงคลที่ออก จากวัดนะครับ เป็นรูปถ่ายก็จะ ตอนที่บูชาร่วมทำบุญก็ใบละหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นการปั๊มยันนะครับ เป็น ปั๊มยันก็จะเป็นเรียกว่ายันนูนนะครับ เห็น นูนขึ้นมาด้านหน้ารูปหลวงหลวงหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเขียนว่าตรงนี้นะครับ หกสาม นะครับ หกสาม อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ มีการเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ รูปถ่ายรุ่นนี้ก็จะมีของ ที่ทำเลียนแบบ มาเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็จะมีการ แยกในส่วนของ ลายน้ำของรูปนะครับ แล้วก็ การ ปั๊มยันนะครับ ก็จะมีรอยเขี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงตรงปลายตัวนี้นะครับ ยันนูนนะครับ ยันนูนมีเขี้ยว แล้วก็จะมีสีเม็ดสีที่เป็นสีชมพูที่อยู่ตรง แขนของหลวงพ่อบริเวณนี้นะครับ อันนี้ต้องต้องลงกล้องนะครับ ถึงจะเห็น พอดีกล้อง มือถือก็อาจจะไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ ลายของ จีวรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปถ่าย หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ เป็นรูปถ่ายที่ ไม่ทันหลวงพ่อแต่ว่ามีประสบการณ์สูงมากๆนะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็เห็นทาง กลุ่มนะครับ มีการแชร์ประสบการณ์ที่แขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย เหรียญนะครับ เหรียญรูปหลวงพ่อ หลังยันหรือว่าหลังหนุมานนะครับ ที่ทาง วัดจัดสร้างครับ หรือว่าที่วัดอื่นๆจัดสร้างก็จะเกิดประสบการณ์นะครับ เกิดประสบการณ์ สูงประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ ในเรื่องของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ นี่นะครับสำหรับบานนี้ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็น รูปที่บูชามาจากวัดนะครับ ตัวหนังสือ รวมถึงลายน้ำของกระดาษนะครับ แล้วก็เม็ดสีต่างๆ ก็จะ ตรงตามที่ทางกลุ่มนะครับ ได้ลงข้อมูลไว้ว่า เป็นของที่แท้จากวัดนะครับ แท้เดิมจากวัด นะครับ ก็จะ สำหรับบานนี้ก็จะตรงตามทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปของ หลวงพ่อที่ ปริ้นออกมาเป็น จีวรเป็นสีน่าจะเป็น รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปถ่ายครึ่งองค์นะครับ มีประสบการณ์ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เลี่ยมเดิมจากวัดก็จะประมาณนี้นะครับ เลี่ยมสีมุกน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ ตัวเลข ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อแต่ว่ามีประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ